การให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา เหล่านี้เป็นการสร้างบารมีธรรมเข้าสู่หัวใจของเรา สร้างได้มากเท่าไหร่จิตใจก็ยิ่งมีเครื่องเสวยเครื่องอุดหนุนหนักเข้าหนักเข้าสูงขึ้นเป็นลำดับลำดาเมื่อเต็มที่แล้วก็ถึงแดนแห่งนิพพานได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นแหละเพราะอำนาจแห่งบารมีนี้มีได้ทั้งหญิงทั้งชายสร้างได้ทั้งหญิงทั้งชายประมาทกันไม่ได้ ใครเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียรในการสร้างคุณงามความดีผู้นั้นก็ได้สมบัติภายใน เข้าสู่จิตใจหนุนจิตใจให้สู่สถานที่ใดได้ทั้งนั้นบุญกุศลพาสัตว์โลกให้ไปเกิดย่อมไปเกิดในสถานที่ดีที่สมหวังสมหวังเรื่อยไป ตลอดถึงนิพพานนั่นนิพพานแล้วไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายแต่จะไม่ถึงนิพพานต้องเกิดต้องตายต้องอาศัยคุณงามความดีไปสู่จะพาไปสู่สถานที่ดีงามทั้งหลาย